สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกับทีมงานโคราชอสังหาขายที่ดินกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่รอบนี้เนี่ยห่างหายกันไปนานมากๆเลย เรากลับมาแล้วนะคะ ที่นี่ที่เดิมเพิ่มเติมคือที่ดินสวยๆ ราคาดีดีที่วันนี้นะคะ เราจะเอามาฝากให้ชมกันอีกเช่นเคยสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาที่ดินทำเลทองต้อนรับปีใหม่ซื้อไว้นะคะไม่ผิดหวังแน่นอน ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะบอกได้เลยว่าถูกใจคนรักความสงบ แต่ก็ยังเดินทางสะดวกสบาย ด้วยทำเลที่ตั้งนะคะ อยู่ที่ตำบลหนองยางอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมาของเรานี่เอง อยู่ใกล้กับแหล่งชุมชน ห่างจากถนนหลักหมายเลข 226 เพียงแค่ 6 นาทีเท่านั้นเอง แถมยังมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงอีกด้วย มีเลขที่โฉนดคือ 22840 ค่ะ ที่ดินสวยๆ กว้างขวาง โล่งโปร่งสบาย เห็นแล้วนะคะ อยากจะวิ่งเล่นสูดอากาศบริสุทธิ์ให้ชื่นปอดไปเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ยังเหมาะทั้งปลูกบ้านพักตากอากาศ ทำสวนเล็กๆ หรือเก็บไว้ลงทุนก็คุ้มค่าสุดๆไปเลย เพราะอนาคตนะคะ มูลค่าขึ้นอย่างแน่นอน ทั้งหมดนี้นะคะ มีขนาดอยู่ที่ 4 ไร่ถ้วนเลยนะคะ มีหน้ากว้างอยู่ที่ 80 เมตร และมีความลึกถึง 95 เมตรเลย แถมอยู่ไม่ห่างจากตัวอำเภอมาก และที่พิเศษสุดๆเลยนะคะ ก็คือราคาค่ะคุณผู้ชม สำหรับที่ดินเนื้อที่ 4 ไร่แปลงนี้นะคะ เราขายในราคาเพียงไร่ละ 650,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาต่อไร่เนี่ยไม่ถึงล้านเลยนะคะ ราคานี้เนี่ยถือว่าหายากมากๆเลยนะคะ ในช่วงที่ที่ดินนะคะ พุ่งขึ้นเอาขึ้นเอาแบบนี้ รีบตัดสินใจด่วนเลยนะคะ ก่อนที่ราคานะคะจะขยับตามไม่ทัน พูดได้คำเดียวนะคะว่าซื้อก่อนรวยก่อน และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ฝากขายหรือฝากรีวิวที่ดินกับเรานะคะ ก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้ที่เบอร์ตามที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือจะทักทายเข้ามาในเพจ Facebook ขายและซื้อที่ดินโคราชอสังหาบายชายน้อยก็ได้เช่นกันค่ะ ที่ดินสวยๆแบบนี้นะคะ เก็บไว้ไม่นานเกินรอแน่นอน รีบเลยนะคะ สุดท้ายนี้ใกล้สิ้นปีแล้ว อากาศก็เริ่มเย็นขึ้น ใครที่เดินทางกลับบ้านหรือไปเที่ยวที่ไหน ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ใส่เสื้อผ้าอุ่นๆ ดื่มน้ำอุ่นเยอะๆ เป็นห่วงทุกคนนะคะ และขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง แวะมาดูที่ดินกับเราก่อนออกทริปก็ไม่ว่ากันค่ะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดที่ดินสวยๆทำเลดีๆแบบนี้ สำหรับวันนี้ทางเราก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ